กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปผลมวย พร้อมกับพูดจาหลังเกม ของช่องสามอ้อมน้อยประจำวันเสาร์นี้นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้วขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ แอท สองสี่ พี วาย ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับต้องกราบขอบพระคุณครับท่าน หรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ย้ำ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ก็ทักทายมาได้นะครับภาคสดๆจากขอบเวทีวันเสาร์อาทิตย์ ฟังง่าย ราคาไหลลื่นดีไม่มัวไปร้องเล่นร้องลองให้ท่านเสียฟิวเสียอารมณ์แน่นอนครับ ง่ายก็คือง่ายนะครับนะผมประเภทเห็นยังไงพูดอย่างนั้นไม่มีเวลาที่จะมานั่งอวยตัวเองนั่งอวยพรรคพวกตัวเองครับไม่ใช่นิสัยไม่ใช่สไตล์ของผมนะครับ ผมก็ฟังอยู่หลายหูหลายเจ้าอยากได้บรรยากาศที่หลากหลายไปไว้กลุ่มพิมพ์ชัดเจนแน่นอนกลุ่มพิมพ์ครับสองร้อยบาทเท่านั้น เข้าตอนนี้นะแต่งตัวตอนนี้นะในกลุ่มพิมพ์ ชุดนี้เขาเข้าแล้วนะ ทีมนั้นเล่นไม่หยุดนะสายนี้เขาเข้านะเจ้าพ่อเข้านะเจ้าถิ่นเข้านะช่องสามเนี่ยไปอ่านกลุ่มพิมพ์ครับชัดเจนอยู่แล้ว หากรักผม เมตตาผมศรัทธา นักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียงสามร้อยกลุ่มลายพิมพ์สองร้อยบาทจังแนบแน่นอน ท้ายท่านพิสูจน์เลยครับนะเรื่องบรรยากาศไม่มีเป็นรองใครในสยามประเทศนี้เรื่องกลุ่มพิมพ์นะครับไปกันเลยครับนะวันนี้ กรรมการตัวบนก็โดนเขาด่ายับเลยนะครับช่องสาม วันนี้ผมลงช้าหน่อยเพราะว่ามวยช่องสามมันจบช้ามันจะต่อช่องยี่สิบสี่นะครับผมก็ต้องไปเคลียร์ช่องยี่สิบสี่ให้จบก่อนถึงจะมาลงได้ ช่องยี่สิบสี่มาเขายังด่ากรรมการอยู่เลยจากคนสูงๆนี่เป็นไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยเลยนะครับไปฟังกัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คู่ที่หนึ่งไอ้ปาเกียวบูมเด็กเซียนพบกับรถแข่งรถสวยจ่าเจดเลดเปิดเสมอแดงไอ้ปาเกียวก่อนต่อยไปห้าสี่ ขึ้นมาก็ยันกันเลยครับมีแดงน้ำเงินแหละมึงแดงกูน้ำเงินกูน้ำเงินมึงก็แดงแหละ ให้ใจเย็นก่อนในกลุ่มพิมพ์นะครับนะ แล้วก็บอกว่าใครไวก็เข้ารถแข่งก่อนถ้าใครไวใครช้ารอก่อนเพราะผมชอบแดงเมื่อเช้านี้ กลางยกน้ำเงินห้าสี่เอารถแข่งนะครับนะหมดยกแรกต่อห้าสี่เอารถแข่งน้ำเงิน ทีนี้ก็ให้เข้าแดงครับนะจังหวะเป็นรองในกลุ่มพิมพ์รองไอ้ปลาเกียวมานะครับ เพราะว่าทีมแดงเขารองสู้นะครับเขารองสู้เลย ให้น้ำก็เหลือสิบเก้าขึ้นยกสองน้ำเงินสิบเก้าไอ้รถแข่ง กลางยก ไหลน้ำเงินไปห้าสี่นะครับรถแข่งสักพักไหลลองลองยันกันเลยข้ามมาแดงอีกไอ้ปลาเกียวห้าสี่นะครับ เพราะว่าน้ำเงินมันโดนเตะขาแล้วมีสะดุ้งโครงเครงอ่ะไอ้รถแข่งอ่ะ ปลายยกแดงเจ็ดสี่เลยแต่ว่าหมดสองยกยิงยันกันอีลุงตุงนางกูแดงมือน้ำเงินมือน้ำเงินกูแดงวุ่นวะวุ่นวายนะครับ สาดใส่กันเลยไม่มีกลัวอยู่แล้ว ขึ้นยกสามยันกันครับ ปล่อยตัวไปแดงมันเดินปรีใส่เลยไอ้ปลาเกียวต่อห้าสี่นะครับ กลางยกไหลยาวแดงต่อสองหนึ่งเลยแต่ว่าทีมคนเล่นน้ำเงินก็ไม่ยอมไหลลองเลยลองเลยสามสองไหลลองเลยยันกันเลยครับ ปลายยกให้มาตั้งต่อใหม่แดงปลาเกียวสามหนึ่งเลยไหลยาวห้าหนึ่งหมดสามยกต่อสิบหนึ่งแดง ทีนี้ต่อสิบหนึ่งเจ้าถิ่นเจ้าที่มานะครับนะสาดใส่โครมเดียวเลยครับ สิบสองหนึ่งเลยขึ้นยกสี่ กลางยกแดงต่อแพงเลยก็เจ้าถิ่นมาขนาดนั้นนะครับนะ น้ำเงินก็รับสารพัดอาวุธแหละเป็นตัวเล็กอัดตัวใหญ่ขาดท่อนเลย หมดสี่ยกไร้ราคาครับท่านลองอยากลองลองฉีกเสื้อขาดให้หมด ครบยกเป็นเจ้าปาเกียวบูมเด็กเซียนขึ้นมาเป็นรองพลิกชนะขาดท่อนท้ายๆนะครับ เปิดหัวสวยเลย คู่ที่สองไอยอดตะวันฉายสิงห์จัตุรัสพบกับชัยสงครามลูกสวน เลทเปิดแดงสิบเอ็ดแปด ยอดตะวันฉายก่อนต่อยมันไหลลองเหลือสิบเก้านะครับ ขึ้นมากับตลปัดนะครับจากเลทตั้งแดงเนี่ย เขาไล่ต่อน้ำเงินกันโครมโครมเลยไอ้ชัยสงครามนะครับเจ็ดสี่เลย กลุ่มพิมพ์ก็บอกเล่นมาก่อนเลยใส่ตามเขามา เพราะเขาไล่เล่นแบบนี้แล้ว ราคาแดงไม่ค่อยดีอ่ะ ไหลพรวดไปสองหนึ่งครับหมดยกแรกต่อสองหนึ่งน้ำเงินชัยสงครามมีการฉีดยาแดงเปราะแรก หนึ่งหมื่น บาท ขึ้นยกสองน้ำเงินสองหนึ่งครับชัยสงครามกลางยกไหลลองลองห้าสามครับนะจังหวะนี้กลุ่มพิมพ์บอกเข้าน้ำเงินมาอีกไอ้ชัยสงครามห้าสามไม่ใส่มาเลย ตัวใหญ่อะ ปลายยกแดงโดนขาแล้วมันสะดุ้งสะดุ้งไอ้ยอดตะวันฉายอ่ะออกอาการสะดุ้งเห็นครับชัดนะครับต่อน้ำเงินห้าสองไอ้ชัยสงครามไหลยาวสี่หนึ่งหมดสองยกต่อสี่หนึ่ง นั่งให้น้ำไล่ต่อแข่งกันเป็นของฟรีเลยครับชัยสงครามนะเจ็ดหนึ่งว้าวอีพอข่อยเอ้ย ขึ้นยกสามแปดหนึ่งเลยนะครับนะ กลับขออภัยนะครับนะต่อแปดหนึ่งแต่ว่าทีนี้ปล่อยตัวมีไหลลองไหลลองแล้วสี่หนึ่งนะครับนะกลางยกต่อใหม่แปดหนึ่ง สักพักไหลลองอีกเหลือสองหนึ่งปลายยกต่อสี่หนึ่งไหลลองยันกันเลยครับนะ ดูว่าแดงก็เริ่มช้ามันไม่ค่อยได้ต่อยกลางวันน่ะ ไอ้ชัยสงคราม หมดสามยกยันกันมีแดงน้ำเงินเลยปาดโท ราคาวุ่นวะวุ่นวายครับมีการฉีดยาแดงรวมเก่าใหม่หกหมื่นบาทมึงเอาปะเนี่ยบักยอดตะวันฉาย และเจ้าถิ่นเจ้าที่เขาก็เข้าแดงจังหวะนี้นะครับไอ้ยอดตะวันฉายคู่สองเจ้าถิ่นเขาเข้าจังหวะนี้ ก็สู้กันเลยสาดใส่กันเลยขึ้นยกสี่ยันกันเลยครับน่ากลัวแล้วทีเนี้ยบรรยากาศสองฝั่งเลยนะ ปล่อยตัวไปน้ำเงินห้าสี่ชัยสงครามครับนะกลางยกข้ามมาแดงต่อสองหนึ่งมันข้ามมาได้อีกนะครับเนี่ย สักพักไหลลองไหลลองยันกันก็มีเจ้าถิ่นไม่ข้ามได้ยังไงแล้วมวยช็อตนี้ก็สู้ว่าสู้ดีครับช็อตนี้ไอ้แดงถือว่าสู้ดีนะ ว่าบาปมัน ปลายยกค่อยข้ามมาต่อน้ำเงินอีกสองหนึ่งเนี่ยข้ามไปมาในยกนี้แล้วก็ไหลลองยันกันค่อยต่อน้ำเงินใหม่สามหนึ่งเลยไหลยาวหกหนึ่งหมดสี่ยกน้ำเงินห้าหนึ่งชัยสงคราม ทีนี้ระหว่างห้าหนึ่งใช่ไหมครับ สายพิเศษ กลุ่มพิมพ์ผมรู้ดีถ้าผมพูดแบบนี้ในเนี้ยพี่น้องผมในกลุ่มบางท่านก็มาถามผมสายพิเศษนี่คือใครใครเขาจะมานั่งบอกท่านออกอากาศนะครับไปอ่านในกลุ่มพิมพ์ เขาใส่น้ำเงินครับก็สาดสู้เลยพิมพ์ชัด เจ้าพิมพ์บอกว่าเจ้าถิ่นก็เอาชุดนี้ไม่อยู่นะ สายพิเศษนี่ด้วยเลยพิมพ์แบบนี้พระเจ้าถิ่นอยู่แดง ไล่ต่อสิบห้าหนึ่งเลยจากห้าหนึ่งครับนะขึ้นยกสองเหลือน้ำเงินห้าหนึ่งไอ้ขึ้นยกห้าเหลือสิบสองหนึ่งนะครับโทษนะครับยกห้านะปล่อยตัวไปน้ำเงินล้มโครมเลย ไอ้ชัยสงครามตัวบนเตือนแดงชัดเจนน้ำเงินล้มช็อตนี้ เตือนแดงนะครับจบชีวิตไอ้เสือป่าทันทีนะครับ ต่อแพงเลยเพราะตัวบนตีนแต่ว่าในเวทีเขาก็ตะโกนด่าตัวบนนะจากคนสูงไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย ภาษาสุภาพผมนะครับไอ้เตี้ยเนี่ยจริงๆมันก็ไอ้นู่นแหละตัวเงินตัวทองนู่นแหละที่เขาตะโกนน่ะ ปลายยกไหลลองเหลือน้ำเงินสิบหนึ่ง ทีนี้มันมีช็อตน้ำเงินเตะสวยๆตีนนี้ต่อแพงครบห้ายกเป็นชัยสงครามลูกสวนชนะไปพลิกไปมาเล็กน้อยนะครับคู่นี้ก็พลิกนะแต่ตัววันนี้ถูกด่ายับแล้ว ตั้งแต่คู่สองแล้วนะครับไปคู่สามด่ายับก็เอาอีก ด่าเฉยๆก็ตัวเขาก็กระทืบมันตาย เอาชัดเจนผมเป็นคนตรงประเด็นนะครับ ไม่ได้นะ เขาจ้างให้มาเป็นกลางนะบางครั้งอ่ะแต่เอ็นเอียงมากมันก็ไม่ดีไงครับ คู่สามไอ้แปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ พบกับโกโก้มรณบัณฑิต เลดเปิดแดงแปะยิ้มห้าสามก่อนต่อยมันไหลไปห้าสองเลยปาดทุบ ขึ้นมาก็ต่อแดงห้าสามครับในเวทีก็ให้เข้าแดงก่อนเลยกลุ่มพิมพ์เข้าก่อนเลยเพราะเป็นมวยแข็งโป๊กผมไอ้แปะยิ้ม แล้วก็มีการฉีดยาน้ำเงินก่อนชกไอ้โกโก้ที่สามหมื่นบาทนะครับขาใหญ่ฉีดก่อนเลย กลางยกไหลลองลองได้แดงสามสองครับไอ้แปะยิ้มหมดยกแรกต่อห้าสามนั่งให้น้ำไหลลองสามสองครับทีมที่ฉีดยาเขาไม่ยอมหรอกเขาสาดใส่เลย ขึ้นยกสองแดงห้าสามไอ้แปะยิ้ม กลางยกไหลต่อไปสองหนึ่งครับเพราะว่าทีมแดงเขาเล่นแล้ว สอบุญมีฤทธิ์อ่ะ บอกชัดพี่น้องผมเขาใส่แล้วนะทีมแดงเขาใส่แล้วนะมีหรือเราจะอยู่ ห้วยใส่คือเขาเหรอเนาะ ปลายยกแดงสามหนึ่งนี่ครับแต่ว่าหมดสองยกเหลือสองหนึ่งราคามันก็ไม่ไปนะ นั่งให้น้ำต่อแดงสามหนึ่งครับนะ คนเล่นน้ำเงินมีหรือจะยอมนั่งให้น้ำจะมาไล่ต่อแดงเนี่ยเขาไล่สวนเหมือนกันนะครับนะทีนี้เจ้าพ่อ เขาลองนะครับนะ ขึ้นยกสามเหลือแดงห้าสองเนี่ยสู้กันมากเลย กลางยกแดงโดนศอกไหลลองไหลลองจากห้าสองเหลือสามสองนะครับนะ แต่ว่าทีนี้มีช็อตจับวงในแดงทำได้ดีกว่าชัดมันตัวใหญ่ไหลต่อสามหนึ่งเลย น่ากลัวชะมัดคู่นี้บรรยากาศเอาตรงๆครับ น้ำเงินไปล้ม ตัวบนออกลายด่าแดงเตือนแดงชัดน้ำเงินล้มเตือนแดงนะครับช็อตนี้เตือนไอ้แปะยิ้มนะด่า เสียงดังลั่นอยู่ ปลายยกยันกันเลยมันมีช็อตกรรมการด่าให้เนี่ย ค่อยมาต่อแดงใหม่เจ็ดสี่หมดสามยกยันกันอีลุงตุงนางบี้แดงน้ำเงินเลย ให้น้ำทีมแดงไม่ยอมหรอกครับนะไล่ต่อห้าสี่ทีมน้ำเงินเห็นแบบนั้นนั่งให้น้ำไล่ต่อกูได้ไง มีทั้งเจ้าพงเจ้าพ่ออะไรขาใหญ่ต่างๆก็สาดใส่ยันกันเลยนะครับไม่มีกลัวกันครับเล่นเป็นล้านๆก็ไม่กลัวครับรุ่นเนี้ย เราไม่มีเงินล้าน เราก็ต้องกลัวเขาก็เลยต้องแต่งตัวไงครับ สาดใส่กันเลยนะ ขึ้นยกสี่ยันกันเลยครับมีแดงน้ำเงินอีลุงตุงนางปล่อยตัวไปข้ามน้ำเงินไอ้โกโก้ห้าสี่พุ่นนะ กลางยกแดงจับในได้ข้ามมา แดงสามสองอีกพลิกไปมาเลย ราคามันก็ไม่ไปมันตุกันไว้ดันกันไว้ตลอดน่ะ ปลายยกนู้น แดง จับตีราคาก็ไม่มาซะแล้วบรรยากาศทีมน้ำเงินนี่โหใครต่อใครมั่งน่ากลัวนะครับ เขาจะล้อมทีมแดงกันแหละเอาตรงๆข้ามน้ำเงินสามสอง ไล่ต่อน้ำเงินยาวสามหนึ่งไอ้โกโก้นะครับ แดงล้มไล่ยาวครับต่อน้ำเงินสิบหนึ่งวิชามานก็มาด้วยด่ากรรมการค้ำไปด้วยไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยทั้งชี้หน้าทั้งตบเวทีทั้งด่า ถ้าอยู่เป็นตามบ้านนอกภูทรมันคงเอาขวดเฟี้ยงกระบาลเอาบรรยากาศแบบนี้ชัดเจนครับ หมดสี่ยกน้ำเงินสิบสองหนึ่งไอ้โกโก้บรรยากาศน่ากลัวมากครับคู่นี้ นั่งให้น้ำทีมแดงไม่ยอมครับเพราะว่ามวยเขาก็ไม่ได้แพ้เยอะนะอันนี้พูดไปเป็นกลางบรรยากาศขาต่างๆมันจะลุมล้อมทีมแดงเฉยๆไหลลองละห้าหนึ่งขึ้นยกห้า น้ำเงินห้าหนึ่งมวยมันชิงดำนะครับคู่นี้ทำเป็นเล่นนะมันนอกกับในอ่ะ ปล่อยตัวไปไหลลองกับพุทธพือสามหนึ่งเนี่ยสอบุญมีฤทธิ์เขาก็มีดีอ่ะ ทำไมล่ะครับอย่างที่บอกไว้อ่ะ ไหลลองเรื่อยๆเหลือสองหนึ่งครับ คนเล่นน้ำเงินก็ไม่มียอมครับมึงไหลลองแล้วกลางยกต่อน้ำเงินแปดหนึ่งไอ้โกโก้ แดงมันได้ทรงเดินทรงขยันนะครับนะ ไหลลองไปห้าหนึ่งครับมวยมันไม่ห่างนะคู่นี้พอเต้นท่านนะเต้นลูกเต้นเต้นลาเต้นมึงเต้นกูเต้นต่อน้ำเงินโกโก้แปดหนึ่ง ทีมแดงไม่มียอมครับเต้นนานๆไหลลองเลยลองแล้วสองหนึ่งแล้วยันกันเลยครับนะ หมดห้ายกแม่ง ไล่ต่อน้ำเงินโกโก้สี่หนึ่งกรรมการรวมคะแนนชูแดงแม่งไปเลยเป็นเจ้าแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ชนะไปนะครับนี่ไง มวยมันไม่ห่างครับต่อกันไปเองนะแล้วทีนี้ กรรมการนี้โดนด่ายับเลยนะครับไม่รู้บรรพบุรุษที่บ้านนอนสะดุ้งหรือเปล่า ด่าเฉยๆไม่ว่านะครับใครตัวเขาบอกกำปั้นตีคุ้มตา เบียดเอียดชนะสองต่อหนึ่งเสียงนะครับชูสวนสี่หนึ่งมวยไม่ห่างหรอกครับคู่นี้มันชูใครก็ได้แหละ แต่บรรยากาศเป็นแบบนั้นก็ถือว่าแข็งโป๊กเลยครับแบบนี้นะครับ ชูใครก็เป็นเงินแหละมวยอย่างเงี้ยถ้าไม่ไปขี้เหนียวขี้ตานีนะ พวกมีแต่อยากจะกินอยากจะกินน่ะแต่งตัวรับทรัพย์คู่ที่สี่ครับไอ้เพชรเคียนซาเพชรชุมทอง พบกับเสือพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซค์ เลทเปิดเสมอแดงเพชรเคียนซาครับก่อนต่อยมันต่อสิบเก้า ขึ้นมาต่อแดงสามสองครับก็ให้เข้าแดงก่อนเลย ในกลุ่มพิมพ์แต่ว่าในเวทีเขาไม่ค่อยเล่นกันมันด่ากรรมการอย่างเดียวอ่ะ จนช่องยี่สิบสี่มายังด่ากรรมการไม่จบอยู่อ่ะ กรรมการไม่กล้าออกมาเลยนะครับนะลองเบิ่งตัวเขาจะเมียนเมาเงาอ่ะ กลางยกแดงต่อห้าสามครับไอ้เพชรเคียนซา หมดยกแรกแดงต่อห้าสามเพชรเคียนซานะครับนะคนก็ไม่ค่อยเล่นกันในเวทีอ่ะมันด่ากรรมการอยู่มันจะเอาให้ได้มันจะตบกระบาลแหละเอาตรงๆเลย ตบกระบาลว่าว่าใครตัวไปฝ่อผ้าของม่วงมันเข้าใจให้นะเฮ้ย ขึ้นยกสองแดงต่อห้าสามครับไอ้เพชรเคียนซากลางยกไหลไปสี่หนึ่ง ปลายยกแดงสองหนึ่งนะครับสักพักไหลลองไหลลองแดงห้าสามไอ้เพชรเคียนซาบทสองยกแดงห้าสามนั่งให้น้ำไหลลองตะพึดนะครับทีมน้ำเงินเขาลองแจกเลยอย่างที่บอกเมื่อเช้าเนี่ย เขามีหน้าเสือมีเม็ดเงินลองแจกเลยครับเหลือสามสองขึ้นยกสามจันกันเลยเนี่ยเป็นยังไง ไอ้แดงมันก็ติดทรงถอยนะครับแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีอ่ะมันโครงเคลงหน่อยอ่ะไล่ต่อน้ำเงินสองหนึ่งเลยสักพัก พอแดงมันตั้งหลักตั้งลำสู้มันไม่ถอยไม่หนี ตั้งแขนสู้นะครับไหลลองลองเหลือน้ำเงินห้าสี่นะครับนะข้ามมาแดงห้าสี่ไหลต่อแดงสองหนึ่งเพชรเคียนซา มันก็โอนเอ็นคนเคนทั้งคู่แหละครับไอ้แดงตั้งสู้นี่เขากล้าเล่นแดงเลยทีนี้หมดสามยกแดงเพชรเคียนซาต่อสองหนึ่งนั่งให้น้ำไล่ต่อไปห้าสองครับขึ้นยกสามแดงห้าสองปล่อยตัวต่อแดงสามหนึ่งเพชรเคียนซาจับใน น้ำเงินไปล้ม แต่ว่าราคาแดงก็ไม่ไปเพราะทีมน้ำเงินเขามีหน้าเสือไงเขาลองแจกเลยนะเหลือห้าสอง กลางยกแดงไปล้มมั่งไหลลองลงเหลือเจ็ดสี่ ปลายยก ไหลต่อแดงเพชรเคียนซาห้าหนึ่งไปถึงแปดหนึ่งนะครับ คือแดงมันเดินใส่ด้วยช็อตเนี้ย ดูสู้ดีเขาก็กล้าเล่นกล้าต่อไงครับนะ สักพัก ไหลลองไหลลองยันกันครับมวยก็แลกกันสนุกละมันก็โครงเคลงแหละเด็กยังใหม่ๆอยู่ แดงไปล้มข้ามน้ำเงินสามสองเลยนะครับทีเนี้ย หมดสี่ยกน้ำเงินต่อห้าสี่นั่งให้น้ำมาจริงครับนั่งให้น้ำยกสี่ ก็คนมีเงินนะครับ เขาสาดใส่เลยทีมน้ำเงินน่ะจากมันลองแจกแล้วมันไล่ต่อเลย ต่อไปถึงสามหนึ่งจากมวยห้าสี่ขึ้นยกห้าต่อห้าหนึ่งเลยครับไอเสือพยัคฆ์ปล่อยตัวและยาวหกหนึ่งครับ กลางยก แดง จับในจะดันให้เขาล้มแต่ว่าทีนี้ตัวเองไปล้มล่าง ต่อน้ำเงินสิบห้าหนึ่งเลยทีนี้ ไหลยาวแพงๆครับหมดห้ายกเป็นน้ำเงินเจ้าอะไรล่ะ เสือพยัคฆ์ลานาวัฒใช้ ชนะไปพลิกไปมาครับชูใครก็เป็นเงินหมดแหละมวยอย่างนี้ถ้าไม่โลภมากชัดเจนครับ แต่ส่วนตัวผมแพ้คู่นี้ครับก็ชนะสามตัวแพ้ตัวหนึ่งนั่นแหละ ครบถ้วนครับ แต่ว่าช่องยี่สิบสี่เราก็ถือว่า มีเงินเข้าบ้านกันช่องยี่สิบสี่ก็แพ้ตัวนึงเหมือนกันแต่แพ้ตัวแข็งโป๊กด้วยนะตัวสุดท้ายแต่สามตัวก่อนนั้นชนะหมดอ่ะผมมันคนตรงประเด็นครับนะเอาความจริงมาพูดเลย ชัดเจนครับ ครบถ้วนครับสนใจเข้ากลุ่มผม ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า นะครับลายเสียงสามร้อยลายพิมพ์สามร้อยจังเนี่ยเจ้าถิ่นเจ้าที่เจ้าพ่อมาครบ ไปสัมผัสกันเลยคู่ที่หนึ่ง ไอ้ปาเกียวบุมเด็กเซียนขึ้นมาเป็นรองพลิกชนะเจ้ารถแข่งรถเสียจ่าเจ็ดขาดท่อนหลุดลุ่ยท้ายๆนะครับคู่ที่สองยอดตะวันฉายสิงห์จตุรัส เลดไหลข้ามก่อนต่อย แพ้ให้กับชัยสงครามลูกสวนแบบพลิกไปมาเล็กน้อยนะครับก็พลิกไปมาอยู่นะครับนะเขาด่ากรรมการตั้งแต่คู่สองนี่แหละกินไม่ได้นอนไม่หลับแน่แหละกรรมการ คู่สามไอ้แปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ เบียดเอียด ชูสวนราคา สี่หนึ่ง ชนะสองต่อหนึ่งเสียงชนะเจ้าโกโก้มอรัตมดิกรรมการจากตัวคนสูงเป็นไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย เขาด่ายังไม่จบเลยเขาอยากตบกระบาลมันด้วยชัดเจนครับ คู่ที่สี่ไอ้เพชรเคียนซาเพชรชุมทองพลิกไปมาครับ ชูใครก็รับทรัพย์ทั้งนั้นแพ้กับ เสือพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ